สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ดู ทั้งสายยางทั้งเก้าอี้ เอาไปหมดเลย ต่อไปเราจะกินยังไงน้ำ ไม่ต้องกินแล้วใช่ไหม ไม่ต้องกินน้ำแล้วใช่ไหมลุง ดูนะ ตกมันจำใครก็ไม่ได้ กีกินดีๆ เก้าอี้ก็ดึงไป สายยางก็ดึงไปกอง เอา คนหนึ่งพูดรู้เรื่อง อีกคนหนึ่งนี่จำใครไม่ได้ ดูนะ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่า ช้างตกมัน ห้ามเข้าใกล้ เวลาเอาน้ำมาให้ทีไรเป็นเรื่องทุกรอบ รอบนี้ได้ทั้งสายยางได้ทั้งเก้าอี้ รอบต่อไปจะเอาอะไรใส่ให้กิน สายยางก็หมดแล้ว หาตังค์ไปซื้อสายยางอีก น้ำมันออกเยอะ แล้วก็เป็นจำใครไม่ได้ จำพ่อจำแม่จำควานไม่ได้ จำคนเลี้ยงไม่ได้ อย่าโยนมานะ ดูสายตา ดูสายตา ชู ไม่ได้ว่า ลุงเป็นช้างที่ใจดีมาก ลุงจะจำไม่ได้เฉพาะแต่เวลาที่ลุงตกมัน หาย หักได้ แต่อย่าโยนใส่หนู ไปกู ห่วงเก้าอี้กับสายยาง น้ำมันอะเข้าปากทั้งสองข้าง จาก ที่แบบว่าเคยตกแบบว่าน้ำมันไม่เยอะ น้ำมันก็แค่ไหลน้อยๆ อันนี้ออกทั้งขมับออกทั้ง ที่ ลูกกระจูกครับ ทางนี้ก็ขอกิน ครับ เออ ครับผม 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 ครับผมหล่อๆครับผมหล่อๆครับผมเด็กขี้อ้อนหนึ่งอัตรา หิว ทางนู้นก็อะไรก็ไม่รู้ อะไร หิวอะไร หิวอะไรหวัดดีก่อน หิว หิว โอ้ย หิว หิวเหรอ หิวแล้ว อ้วนหิวแล้ว อ้วนหิวแล้ว โอ้ อ้วนหิว <laughs> อ้วนหิวเหรอบอกอ้วนหิว อ้วนหิว ไปดีกว่า ไม่คุยกับแม่แล้ว <laughs> เบื่อแม่แล้วไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวให้ดูหนึ่ง ก็เดี๋ยวเขาก็ไปหันไปหาลุงนะคะ ไปแย่ลุง นู่น รอบๆข้างเนี้ยก็พากันดึงออกมา ขยะเขาห่วงมาก ห่วงขยะมาก ไม่ให้ดึง โดดใจตลอดนะคะ ส่วนตรงนั้นคนนี้ขุดนะคะ คนนี้เป็นคนขุดนะคะ เป็นหลุมเลย ครับผม เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผมแม่แม่ก่อน สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับ ใครหิวสวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวไปเอาให้กิน กินอะไร เอาอะไร เอาอะไร วันนี้กินอะไร หิวอะไร <laughs> หิว <laughs> รอก่อนแป๊บนึง แม่ถ่ายวิดีโอแป๊บนึง ให้แม่ถ่ายวิดีโอแป๊บนึง ได้ไหม ได้ไหม อ่ะ ได้ไหม ได้ไหมครับ แม่ถ่ายวิดีโอแป๊บนึง ได้ไหมครับ ขอถ่ายวิดีโอแป๊บนึง ได้ไหม โอเคนะ โอเคก่อน โอเค โอเค แป๊บนึง รอแม่แป๊บนึง โอเคไหมคะ โอเคครับ ตกมันก็ยังนะคะ นี่เขาก็กินได้ปกตินะคะ แต่ตอนนี้ก็ ต้องหาหญ้ามาให้แล้วนะคะ เพราะว่าให้กินอ้อยแล้วน้ำมันยิ่งออก น้ำมันยิ่งออกเยอะ ยิ่งอะไร น้ำมันเข้าปากด้วย พ่อเขาบอกเขาบ้าน้ำมัน เป็นบ้าน้ำมันนะคะ เพราะว่าทั้งสองข้างไหลเข้าปากนะคะ ประวัติศาสตร์มากกับลุงทองคำนะคะ ที่ ตกมันครั้งนี้น้ำมันไหลเข้าปากทั้งสองข้าง นอนอยู่นะคะ กลางคืนก็นอนนะคะ ไม่ได้ยืนหนีตลอดนอนอยู่มี รอยนอนอยู่นะคะ แต่ก็ มันนอนทางฝั่งทางนี้นะคะ เป็นรอยนอนราบลงไปฝั่งทางนี้ กลางวันก็จะเต้นอยู่อย่างเงี้ยกับเด็กน้อย มาอีกแล้ว บอกว่ารอแม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับผมถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งครับผม ครับผม แต่ว่า ก็อ้วนหิวบออ้วนหิวบออ้วนหิว อ้วนหิวอ้วนหิว โอ้ย อ้วนหิวอ่ะดำดำแม่ดำโอ้ <laughs> โอ้ยดำขาหลังให้แม่แม่ดูแล้วนะเอาเดี๋ยวหัวทิ่มดำดีๆดำดีๆ ดำดีๆดำดีๆ อ่ะดำดำดำโชว์ก่อน ดำก่อน ดำโชว์แบบเมื่อกี้สั่งอย่างได้อย่างอ่ะบอกให้ดำหนูนอนก็ได้แม่ โอ้เหมือนจะคุยกันรู้เรื่องอ่ะหนูนอนแล้ว หนูนอนรอแม่ละอ่ะเอ้ยนี่ไง <laughs> สั่งอย่างได้อย่างเอากับเขาโอ้ดูโอ้ โอ้เอา เข้าไป เอาเร็ว โอ้โห เอา นี่เอา โอ้ สบายใจมากเลยโอ้ย อะไรออก นอนดีๆว่ะ ไม่นอนผิดท่าลุกไม่ได้อีกนะ เอา เอา อึ๊บ เป็นไงผมเก่งไหม ผมเก่งไหมครับ อุ้ยผมเก่งไหมครับอุ้ย นะคะก็ความน่ารักนะคะของอ้วนเรานะคะนี่นะคะน้องจักรี ลุงโยนสายออกมาให้หน่อย ลุงโยนสายยางออกมาให้หน่อย ลุงโยนสายยางออกมาให้หน่อย โยนสายยางออกมาให้หน่อยถึงนะคะสายยางกับเก้าอี้ไปแล้วหนึ่งนะคะคนนี้ก็อ้อนหิวแล้วหนึ่งไปเอาของมาให้กินก่อนนะคะฝากเป็นกำลังใจนะคะให้ครอบครัวของน้องเมษาภูเบศด้วยนะคะมีลุงทองคำป้าแก้วนะคะแม่พลอยน้องจักรีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆนะคะขอบพระคุณแม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแวะชมนะคะเป็นกำลังใจนะคะให้ครอบครัวน้อยๆของเรานะคะไปพี่กีสวัสดีครับก่อนเร็วไปละไปเอาอ้อยให้กินเร็วๆไปเอาอ้อยมาให้กินเร็วๆสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับครับผม ครับผมก่อนครับผมโอเคไปครับบ๊ายบายบ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายทำไง โอ้ครับครับไปครับหิวครับ